แอน กินน้ำเปล่าปะ
กินตักมาดิ
เออแป๊บหนึ่ง แอนมาเที่ยวบ้านนะเราก็จะแอบทำน้ำให้กิน ทำน้ำเปล่าใช่ไหมเออก็ล้างแก้วก่อนเออบอกมาล้างแก้วก่อนแล้วเราก็จะเอาน้ำส้มสายชูแอบใส่ไปแล้วก็ผสมน้ำเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแอนจะเป็นยังไงกับ น้ำส้มสายชู อยากเห็นหน้าตอนกิน ใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวมันช็อกตาย อ่ะแอนน้ำเปล่าเย็นๆ อร่อยปะวะ เป็นไรเป็นไร ทำไมอ่ะ เป็นไร
เอาเหี้ยอะไรให้กูแดกวะ
น้ำเปล่า แดกดูดิ
อ่ะให้ชิม
เอ้ยน้ำเปล่าจริงๆไม่กินเหรอ น้ำเปล่าบ้านกูเน่าปะวะ